เดี๋ยวผมกับเกม Alien Hunter ห้องเอ่อ Expert แล้วกันทุน หนึ่งพัน นะครับ เริ่มยิงจากสามก่อนครับ ห้าเลยทุกคนเริ่มยิงจากห้าเลย ไป ปลาหมึกคานก่อน โอ้โหหมดไปห้าร้อยปลาหมึกคานไอ้เหี้ยไม่ได้ ถามจริง ไอ้เหี้ยโคตรไวเอาปลาหมึกคานต่อ เออโหหายไป หายไปเจ็ดร้อยอ่ะปลาหมึกคานคูณห้าต้องมาสักห้าร้อยหกร้อยอ่ะ อ้าวไม่ใช่ของเราไอ้เหี้ย เอาอีกแล้ว เออเนี่ยของเราของจริง เชี่ยหายไปเก้าร้อยเจ็ดร้อยต้องมาเจ็ดร้อยต้องมีอ่ะ โหไม่ถึงสองร้อยนะมั้ง โคตรแย่แย่จริง แย่จริงๆ อืม กลับมาเล่นหนึ่งก่อนนะทุกคนค่อยๆปั้นใหม่ครับ
ปล่อยฉันนะ
ค่อยๆปั้นใหม่ครับ โหแล้วผมไปกดโดนเลเซอร์ร้อยหนึ่งดูที่คุ้มปะ อุ้ยแตกกระจายเลยแต่เท่าไหร่ ได้แปดสิบไม่คุ้มครับ ตัวเล็กไม่มาเหมือนกันวันนี้อะไรก็ไม่ดี
ไว้เจอกัน
วันนี้อะไรก็ไม่ดี ยิงห้า ไปบ้านอย่างตัวเล็กนี่แหละ
ไว้เจอกัน
เออขอให้ขึ้นหน่อยสวยกลับมาห้าร้อยแล้ว ทีนี้ตั้งไปสิบนะครับเอา อ่ารอสักครู่ครับ ตั้งไปสิบแล้วยิง ยิงตรงไหนดีอะ แกะเหรอแกะไปคุมบอกปลาเงินเอ้ยนี่ว่ะปลาเฉยเลย นี่ตัวเงินดีกว่าม้า
ปล่อยฉันนะ
คุ้มปะวะ เฮ้ยคุ้มหุ้ยแตกห้าร้อยตัวอะไรแตกวะเมื่อกี้ไม่ได้ดู สวยครับลองอีกทีทุกคนใส่ยี่สิบใส่ราคาซีโน่อีกทีหนึ่งไปลองอีกทีหนึ่ง ให้หมดเลย โอ้โหเฮียราคาซีโน่ของจริง ไม่แตกเก้าร้อยหมดเลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนไม่แตกจริงๆ